สวัสดีครับ นะครับเก็บพระสมเด็จตามตำราวันนี้นะครับผมจะมาเปิดตัวนะครับให้รู้จักกับ อีกทีมงานหนึ่งนะครับ เพราะว่าคราวก่อนเนี่ยเราเปิดตัวเจ้าพระยา เจ พี วาย ไปแล้วนะครับที่ทำเรื่องของนวัตกรรมวันนี้นะครับ จะเป็นวันนี้เราคุยกับคุณเอลฟี่นะครับซึ่งเป็นคนสิงคโปร์นะครับแต่ว่ากว่าที่จะมาทำนะครับ เรียกว่าทำ business ด้วยกันเนี่ยนะครับในเรื่องของพระสมเด็จนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางคุณเอลฟี่เองนะครับและคุณรันเองเนี่ยก็มีธุรกิจอยู่แล้วนะครับที่ทำซึ่งวันนี้เราจะมาชมนะครับธุรกิจที่อยู่ในไทยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับอยู่ที่บริษัทนะครับ เอ ดี พี
ออโต้ครับ
Auto ครับ
Auto นะครับ เอ ดี พี Auto นะครับเดี๋ยวจะให้ทางคุณเอลฟี่แนะนำแล้วกันนะครับเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ครับ
My name is Alfie. Um, we set up this factory two, two years ago. Um, we do a lot of uh, body kit, uh, especially for companies like uh, T C D, your Modelista body kit, T R D body kit, and we also do body kit for the O E M distributors in uh, whole of Southeast Asia. So um, yeah, this is what we do. Today we're going to the factory to do a factory tour. Yeah.
โอเคครับ
นะครับ
โอเค
ก็ต้องบอกว่าโดยโรงงานนี้นะครับก็ทำพวกอุปกรณ์ที่เป็น
ประดับยนต์
ประดับยนต์นะฮะใช้คำนี้แล้วกันภาษาไทยเรา
เกี่ยวกับ automotive อืม
นะครับ
Yeah.
แล้วก็ส่งใน Southeast Asia ด้วย
ใช่ครับ
นะครับที่คุยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย โรงงานเนี่ยก็ ใหญ่มากนะครับแล้วก็แบรนด์ต่างๆนะครับที่ เป็นลูกค้าของที่นี่เนี่ยเป็นแบรนด์ที่หลายๆท่านรู้จัก
ครับเป็น
นะครับ
ที อาร์ ดี
ที อาร์ ดี นะครับ
เป็น Modellista
Modellista นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นค่ายรถหลาย ๆ ค่ายที่เรา support เออพวกนี้ครับอืม
นะครับ ถ้าเกิดเป็นคนที่สนใจอุปกรณ์ประดับยนต์รถเนี่ยนะครับหลายอุปกรณ์ที่บางทีท่านได้ใช้หรือได้เห็นตามโฆษณาก็คือทำจากที่นี่แหละ
ใช่ครับอืม
นะครับอยู่เยอะมากเดี๋ยวยังไงเนี่ย เราจะไปชมนะครับอันนี้คืออย่างที่ผมบอกนะว่าในการที่เราจะทำกระบวนการไปสู่ตลาดโลกให้สำเร็จเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบเยอะนะครับส่วนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่ององค์ความรู้เรื่องการอนุรักษ์นะครับเรื่องของนวัตกรรมนะครับ เรื่องของ business นะครับนี่เรื่องของธุรกิจเนี่ยมันต้องไปด้วยกันแล้วก็เรื่องของมาตรฐานนะครับสี่อย่างนี้นะครับนั่นไปด้วยกันหมดเพราะเนี่ยวันนี้เนี่ยเรามาให้ท่านได้รู้จักกับทางคุณอัลฟี่เองคุณลานเองนะครับที่ เดิมเนี่ยมีธุรกิจปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำเฉพาะที่ในไทยด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับอืมเอ่อ main office อยู่ที่สิงคโปร์อืม
นะครับ main office อยู่ที่สิงคโปร์นะครับส่วนที่ไทยเรานี้ก็คือจะเป็นโรงงานผลิต
ใช่ครับเป็นแหล่งผลิตให้
นะครับ
support ให้สิงคโปร์
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทที่เราได้เปิดนะครับใหม่ขึ้นมาร่วมกันก็คือบริษัทเจ้าพระยานรสิงห์เนี่ยก็จะอยู่ที่สิงคโปร์นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราลองไปชมนะครับโรงงานแล้วกันว่า ว่ามีกระบวนการอะไรบ้าง
ยินดีครับยินดีต้อนรับครับอืม
นะครับเดี๋ยวเชิญไปชมด้วยครับ
Yeah, please come.
ครับ นี่เราจะเข้าไปที่ ครับ อาจจะโชว์ตรงไหนก่อนนี่ครับ
อ่าเริ่มจากเครื่องจักรเลยครับอาจารย์
อ่าได้ได้ครับทำอะไรบ้างครับ
ก็เดี๋ยวผมจะ นำมาเจอเจอ section แรกเลยนะครับ ก็คือว่าเป็นหน่วยงานของการ vacuum ก็คือเครื่องจักร เครื่องจักรนี้เราก็ทำในไทยแล้วก็ ผลิตเพื่อ support ทั้งเอเชียแปซิฟิกนะครับอืเป็นเครื่อง vacuum ครับ คร่าวๆประมาณนี้เห็นไหมครับอืม
ครับ โอเค
พอหลุดจากเครื่องจักรตัว vacuum เสร็จ ก็จะเดินเข้าไปในไลน์ของส่วนของของ trimming อืม โอเคครับ
อันนี้จะเป็นการชน
ใช่เอาเป็น skirt หน้าครับ
สเกิร์ตหน้า
อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นงานต่างๆ ในที่เด็กๆ ไล่นั่งทำนั่งตัดกันครับ อืมอืม
นะครับ
นะครับ ส่วนส่วน section ถัดไปก็คือเกี่ยวกับการ trim line การตัดแต่งนะครับ เราก็ใช้ robot เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา อืม เพื่อพัฒนาโรงงาน
อันนี้คือเราไม่ต้องใช้คนละ
ใช่ครับต่อไปก็คนคนก็ใช้น้อยลง
นะครับ
แต่ใช้เครื่องจักรมากขึ้นประมาณนั้นครับ
อ่าครับ อ่าครับ
อืม
นะฮะ
ไปไปดูกำลังทำงานอยู่พอดีครับ อืม
อ๋อ
อ่า
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
อ่าตอนนี้เรากำลังขึ้นต้นแบบเพื่ออ่าเอาต้นแบบไปทำโมแม่พิมพ์
ครับ อ่าครับ
อ่าจะทุกอย่างเราทำภายในหมดเลย เพราะว่าสิ่งสำคัญของโรงงานใน vacuum เนี่ยอ่าเราจะทำเกี่ยวกับโมเดลใหม่ๆของรถ
ครับ
ซึ่งโมเดลใหม่ๆของรถเนี่ยก่อนเปิดตัวนะจะถูกส่งมาที่เราก่อน
ครับ
ซึ่งความลับอาของบริษัทค่อนข้างสำคัญ
ครับ
เราก็เลยทำทุกหน่วยงานทุก process
อ่าครับ
in-house ของเราหมดเลยอะไรเงี้ยอืมก็ทั้ง
อ่าครับ
ทำแม่พิมพ์
ครับ
ตอนแรกก็ออกแบบก่อนทำแม่พิมพ์แม่พิมพ์แล้วก็ขึ้นรูป
อ่าครับ
ขึ้นรูปเสร็จแล้วก็ไปทำสีทำสีแล้วก็ยาวไปยันการติดตั้ง
ครับ ครับ
การประกอบให้ลูกค้าด้วย
ครับ
แล้วตอนนี้ดูแลในส่วนของการส่งออก
ครับ
ส่งออกให้ลูกค้าหรือว่ากระจายสินค้าไปที่โชว์รูมและ dealer ต่างๆครับอือฮึโอเค
ครับ นี่ก็ถือต้องถือว่านี่คือ เขาเรียกว่าความชำนาญในทางธุรกิจนะครับของที่นี่นะครับ
ครับ ใช่ครับ
คือพูดง่ายผลิตด้วยส่งออกด้วยทำตลาดด้วยครบเลย
ขอบครับอืม
นะครับดีไซน์ด้วยตั้งแต่เริ่มต้นนะครับอ่า
ดีไซน์ด้วยครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะไปเจอกันว่าดีไซน์เราทำดีไซน์ยังไงเดี๋ยวผมจะไป
อ่าครับ
present ในงานของอาจารย์อีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับในวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับก็จะมีการ present นะครับด้วยว่าทางธุรกิจของ เอ ดี พี Auto นะครับทำอะไรบ้างด้วยเพราะส่วนหนึ่งนะครับอยากให้ทุกท่านทราบว่าการที่เราจะทำอะไรร่วมกันเนี่ยมันจะต้องพูดง่ายเราจับมือกับมืออาชีพ
ครับ
นะครับทุกคนเนี่ยคือเป็นคนที่มีทักษะมีความชำนาญอยู่แล้วอย่างท่านนี้ก็คือ ทางที่ เอ ดี พี เนี่ยทางคุณเอลฟี่คุณรันเองเนี่ยก็มีความชำนาญในด้านของธุรกิจมีความชำนาญในเรื่องของต่างประเทศ
ครับอืม
นะครับมีเครือข่ายนักธุรกิจต่างประเทศด้วยนะแล้วก็ เรียกว่าทำเรื่องของการผลิตทำเรื่องของการส่งออก
ครับ
นำเข้า
ครบวงจรเลยครับอืม
ครบวงจรนะครับ
import export เหมือนกันอืม
นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้จักไว้ด้วยครับเพราะว่าเราก็จะเดินหน้ากันเนี่ยในนามบริษัทนะครับ เจ้าพระยานรสิงห์
ครับอืม
นะครับซึ่งจดทะเบียนอยู่ที่สิงคโปร์นะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาส ช่วงที่ไป set up ที่สิงคโปร์ก็จะได้ถ่ายคลิปกันอีกทีนึง
ยินดีครับยินดีครับไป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 ชมกันว่าที่นู่นเขาทำกันยังไงอะไรเงี้ยครับอืมอืม
นะครับ นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็โอเคเราดูเบื้องต้นแล้วเดี๋ยวในรายละเอียดนะครับของ ด้านนี้ถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวเราชมกันในวันสัมมนาหรือดูคลิปที่เป็นคลิปสัมมนาอีกทีหนึ่ง
ได้ครับยินดีครับยินดีครับอืม
นะครับ นะครับวันนี้ก็ดูกันเบื้องต้นครับยังก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณอัลฟี่คุณรันด้วยนะครับที่วันนี้ได้มาพูดคุยกันแล้วได้ทำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนะครับได้รู้จักกันในเบื้องต้นครับในขอบคุณมากครับ
โอเค ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ